สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง Mix and Match นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดใช้รองเท้าตัวตลกบริเวณนี้สองครั้งนะครับ ใช้รองเท้าตัวตลกบริเวณนี้สองครั้งครับ skill จบให้รีบกระโดดสองจังหวะขึ้นรถนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระโดดเจ็ดจังหวะแล้วค่อยลงพื้นนะครับ อย่าลงพื้นก่อนกระโดดเสร็จนะ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะออกจากรถลากนะครับ เก็บหมีลุงตัวสุดท้ายแล้วให้กระโดดสองจังหวะครับ ให้บินกลางค่อนบนแล้วลงมาล่างแล้วกลับไปกลางค่อนบนนะครับ เพื่อเก็บหมีลุง ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดห้าจังหวะนะครับ อย่าลงแท่นเลื่อนก่อนกระโดดครบนะ ลงพื้นแล้วให้กระโดดสามจังหวะขึ้นแท่นให้ช้านะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดสี่จังหวะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดห้าจังหวะครับ ถึงปลายรถแล้วให้กระโดดสองจังหวะแบบช้าอย่าลงพื้นก่อนเป็นอันขาดนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดสามจังหวะครับ ให้วิ่งให้โดนแท่นเลื่อนด้านล่างนิดนึงนะครับ แล้วรีบกระโดดสี่จังหวะขึ้นแท่นด้านบนเลย ใช้รองเท้าหนึ่งครั้งดูดกองเยลลี่นะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะห้ามเก็บขวดเลือดเด็ดขาดนะครับ ใช้รองเท้าตัวตลกให้เหลือสองนะครับ ใช้รองเท้าตัวตลกให้เหลือสองครับ ใช้รองเท้าตัวตลกให้เหลือสองนะครับ ให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะก่อนถึงพื้นนะครับ ลงสปริงแล้วให้กระโดดเจ็ดจังหวะต่อเนื่องนะครับ อย่าลงพื้นก่อนนะ ใช้รองเท้าตัวตลกให้เหลือสองครับ skill ใกล้จบกระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็กระโดดยื้ออีกสองจังหวะให้คุกกี้เนี่ยเก็บเลือดจากสัตว์เลี้ยงนะ กระโดดสองนิ้วรัวๆใช้รองเท้าตัวตลกให้หมดครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะครับ